กันน้ำกันลมกันเลอะกันน้ำมัน ใส่ปุ๊บพร้อมไปผจญภัยเลยจ้า ใครมี plan จะไปเที่ยวไปแคมปิ้งขึ้นเขาขึ้นดอย ไปที่อากาศหนาวอากาศเย็นลมแรง จัดแจ็คเก็ตรุ่นนี้ไปได้เลยค่ะ สวยตรงปกมากแม่ มีหลายสีให้เลือกใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เราเลือกเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มานะคะ เพราะว่าชอบใส่แบบตัวใหญ่ๆหน่อย และเผื่อหนาวใส่เสื้อด้านในอีกหลายชั้นด้วยค่ะ ใครจะไปที่ลมหนาวแรงๆหิมะตกนะคะ เอาเสื้อกันลมกันละอองน้ำแบบนี้ไปด้วยค่ะ ถ้าใส่แต่กันหนาวเฉยๆแต่ลมเข้าได้น้ำเข้าได้ มันไม่พอค่ะ มันก็จะหนาวเหมือนเดิม ชอบดีไซน์ตัวนี้มากนะ มีซิปแล้วมีก๊อบแก๊ปอีกชั้นไม่ให้ลมเข้า มีกระเป๋าซ่อนด้านใน และมีซองใส่ของกระจุกกระจิกกันหายให้ด้วยค่ะ ใส่สร้อยใส่แหวนได้เลยนะ มีกระเป๋าสองข้างค่ะ ลึกใส่ของได้จริง ใส่แล้วรูดซิปปิดกันของหล่นได้ด้วย โทรศัพท์มือถือไม้เซลฟี่มินิ ซ่อนกระเป๋าตังค์พาสปอร์ตของสำคัญไว้ช่องด้านในได้ ตกแต่งด้วยซิปสองข้างเพื่อความเก๋ ซิปดีรูดลื่นไม่ติดขัดค่ะ ซิปด้านหน้าเป็น two way นะคะ รูดได้สองทาง ใส่แบบแฟชั่นเผื่อร้อนเผื่อระบายอากาศ แต่ถ้าหนาวก็มีเชือกรูดให้กระชับขึ้นได้ด้วยค่ะ กันลมเข้า ผ้าดีทนทานไม่ขาดไม่ยับง่าย ใส่แล้วทรงสวยขึ้นกล้องดูดีดูแพง ตรงปกแบบนี้จิ้มช่องแม่จูน Oh Whale Baby ค่ะ